เกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตทำไมพรบไม่จ่าย คลิปนี้มีคำตอบครับ เคสนี้นะครับ FC เพจอุดมศักดิ์ประกันภัยโทรมาปรึกษาครับ เขาบอกว่าญาติของเขาเนี่ยขี่รถมอเตอร์ไซค์ซ้อนไปกับลูกครับ แล้วไปชนท้ายรถกระบะเข้า ตัวเขานะครับได้รับบาดเจ็บแต่ลูกเขานะครับเสียชีวิต เขาก็เลยจะให้พรบของรถกระบะเนี่ยจ่ายค่าสินไหมครับ แต่ครับว่าในเคสนี้เนี่ยตำรวจเนี่ยชี้ว่าเขานะครับ รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยเป็นฝ่ายผิดครับ เพราะว่าไปชนท้ายรถกระบะ ประเด็นก็คืออยู่ตรงนี้ครับว่ารถมอเตอร์ไซค์ของเขาเนี่ยพรบขาดครับ และเขาเนี่ยคิดว่ารถใหญ่เนี่ยจะต้องเป็นฝ่ายผิด รถเขาเนี่ยเป็นรถเล็กครับ จะต้องเป็นฝ่ายถูก ก็เลยจะใช้พรบของประกันรถกระบะ ในกรณีแบบนี้ครับ รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยเป็นฝ่ายผิดเองครับ เพราะไปชนท้ายรถกระบะเข้า และเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ก็ชี้ว่ามอเตอร์ไซค์เป็นฝ่ายผิดครับ จะไม่สามารถไปใช้พรบและประกันภาคสมัครใจของรถกระบะได้นะครับ เพราะว่าเราเนี่ยเป็นฝ่ายผิด ก็ต้องแสดงความเสียใจกับครอบครัวนี้ด้วยนะครับ ฉะนั้นนะครับพรบเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญครับ มีหลายเคสมากเลยนะครับที่ FC เพจอุดมศักดิ์ประกันภัยเนี่ยโทรมาปรึกษาครับ เกี่ยวกับเรื่องคล้ายๆแบบนี้นะครับ ด้วยความห่วงใยผมอุดมศักดิ์ประกันภัยศรีกรุงโบรกเกอร์ครับ